สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับก็วันที่ 31 กรกฎาคม 2565 นะครับ เวลาอัดคลิปวันที่เวลา 3 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ วันนี้มาอัดรายการดึกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่นอนดึกนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ฟังคลิปนี้ได้ก่อนคนอื่นนะครับ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP นะครับ รวมถึง ลูกค้าแล้วก็แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มทองคำนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 1 ถึง 5 สิงหาคม 65 กันนะครับ ว่าแนวโน้มทองคำนะครับ มันจะเป็นอย่างไร หลังจากคลิปเฉพาะกิจนะครับ ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันก็ปรับตัวขึ้นต่อตามคาดนะครับ ก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้นะทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคาประมาณ 1,768 เหรียญนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทตอนนี้ก็เริ่มแข็งตัวแล้วนะครับ มาอยู่ที่ระดับ 36.28 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในไทยนะครับก็ 6.5 นะครับ ก็มาอยู่ในช่วงกรอบราคา 30,200 จนถึง 30,300 บาทต่อบาททอง ตอนนี้ มีคำถามที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ในใจของนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ ว่าตอนนี้แหละทองคำนะครับ จะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วมันจะขึ้นสูงสุดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ชาวดอยก็ลุ้นตัวโก่งเลยนะครับ อยากให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ส่วนชาวเหวครับ ตอนนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ลุ้นให้ราคาทองคำนะครับ มันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้บ้างนะครับ แล้วมันจะมีโอกาสปรับตัวลงได้ลึกแค่ไหนนะครับ เพื่อที่ว่าชาวเหวครับจะได้มีโอกาสทำกำไรขาลง หรือไม่ก็ตัดขาดทุนให้น้อยที่สุดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าราคาทองคำนะครับ ก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบรุนแรงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดนับจากราคาต่ำสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ ก็ลงไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยที่ราคา 1,680 เหรียญเนาะแล้วมันก็ดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยถึงจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1768 นะครับ ก็เรียกได้ว่าลงไปเป็นร้อยๆเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็คือเกือบจะ 100 เหรียญแล้วนะครับ ทองคำจะขึ้นต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือจะปรับตัวลงได้แล้วนะครับงั้นก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็ไปดูผลประกอบการของ EA Robot กันนะครับ สำหรับ EA Robot นะในรอบนี้นะครับ ทำกำไรขึ้นมาครับอยู่ที่ประมาณ661เหรียญนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีขาดทุนที่ประมาณ28เหรียญ นะครับก็ขออนุญาตแจ้งให้กับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับที่เล่นระบบเทรดอัตโนมัติอยู่นะครับหรือว่า EA Robot นะครับก็วันพรุ่งนี้นะครับวันที่1นะครับเดี๋ยวทางทีมงานนะครับก็จะโทรไปแจ้งเรื่องของการถอนกำไรออกได้แล้วนะครับแล้วก็ ระบบก็ยังจะรันต่อนะครับส่วนที่มีติดลบอยู่นะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยวมันก็จะแก้ไขพอร์ตเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับท่านสามารถถอนกำไรออกได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ โอเคในส่วนของคนที่อยากลงทุนทองคำนะครับในระบบเทรดอัตโนมัตินะครับหรือว่า EA Robot นะหรือว่าใครที่อยากจะ ลงทุนในเรื่องของ Gold Spot อยากศึกษาในเรื่องของ Gold Spot ที่เป็นดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับหรือว่าใครมีปัญหาเรื่องพอร์ตต้องการจะปรึกษาการแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ผมนะครับ 065 942 5654 นะครับ ID Line ผมเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับท่านสามารถที่จะโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับหรือว่าไลน์เข้ามาถามก็ได้นะครับถ้าเกิดไลน์มาแล้วผมไม่ตอบภายใน2วันนะครับโทรมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะเพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดโทรมาเนี่ยผมจะรับสายนะครับ โอเค มา คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของในช่วงวันที่1ถึง5สิงหาคม65นะครับมีดังนี้ ข้อแรกเลยนะครับอาจารย์เติ้งครับขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับว่าปัจจุบันนะครับทองคำนะครับได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น ทั้งระยะกลางบวกยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ และเมื่อมันเปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้น2แรงแบบนี้นะครับ ก็ทองคำครับยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงตามธรรมเนียมได้อยู่นะครับหรือ จะมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปก่อนอีกหนึ่งเฮือกนะครับฉะนั้นแล้วครับในการที่มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นทั้งระยะกลางบวกยาวตอนนี้พร้อมกันเนี่ยนะครับจะมีอยู่แค่2ระยะสำคัญเท่านั้นก็คือว่าย่อตัวลงตามธรรมเนียมก่อน แล้วถึงจะดีดตัวขึ้นไปนะครับหรือจะดีดตัวขึ้นไปสักหนึ่งเฮือกก่อนแล้วค่อยปรับตัวลงมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังไปเรื่อยๆนะผมจะมี คำพยากรณ์ให้ไปเรื่อยๆว่าจะต้องเตรียมตัวรับมือยังไงนะครับ สำหรับท่านที่ติดเหวอยู่ตอนนี้นะตอนนี้ก็คือใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนแล้วแหละว่าเดี๋ยวมันจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมแน่นอนแล้วนะครับ จะย่อตัวลงมาเพื่อทำกำไรหรือจะย่อตัวลงมาเพื่อตัดขาดทุนนะครับยังไงก็พยายาม manage port นะครับให้เสียหายน้อยที่สุดละกัน ในส่วนคำถามที่ถามมาว่าราคาทองคำครับจะย่อลงมาได้ลึกขนาดไหนนะครับเป็นคำถามที่อยากรู้กันซะส่วนใหญ่นะครับงั้นผมตอบแบบนี้เลยนะว่า เอาแบบฟันธงเลย 70% นะครับว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ ยังดีดตัวขึ้นไปนะ ไม่ผ่านด่าน 1,770 เหรียญนะครับ แรงดีดตัวขึ้นไปอีกหนึ่งเฮือกเนี่ยมันจะยังไม่เกิดนะครับต้องผ่านด่าน 1770 ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับมันถึงจะเกิดแรงซื้ออีกหนึ่งเฮือกนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่เกิดแบบนี้ราคาทองคำครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาครับกรอบแรกครับจะอยู่ที่กรอบราคา 1,753 จนถึง 1,755 เหรียญนะครับแล้วก็กรอบที่2ครับมีโอกาสย่อลงมาที่ 1,741 จนถึง 1,743 เหรียญ ต่ำสุดที่ผมคำนวณได้นะครับก็ น่าจะยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,730 เหรียญนะครับฉะนั้นแล้วครับ ท่านใดที่เปิดขาย sell เอาไว้นะครับต่ำกว่าราคา 1,730 เหรียญนะครับอันนี้คือต้องค่อยๆพิจารณาแล้วว่าจะมีการวางแผนแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับจะตัดขาดทุนตอนไหนนะครับหรือว่าจะกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy แทนนะครับหรือว่าจะ hedging port ยังไงนะครับอันนี้ก็คือพยายามวางแผนในพอร์ตของท่านให้ดีแล้วกันนะครับ แต่สมมุตินะครับถ้าเกิดราคาทองคำนะ มีแรงดีดตัวขึ้นไป1เฮือกจริงนะครับแล้วมันผ่านด่าน 1,770 เหรียญขึ้นไปได้นะครับชาวเหวตอนนั้นอ่ะจะต้องคิดแล้วนะครับว่าพอร์ตของท่านเนี่ยสามารถทนต่อการขาดทุนทนต่อการพอร์ตแตกได้ถึงระดับราคา 1,783 ถึง 1,785 เหรียญซึ่งเป็นกรอบแรกหรือไม่ นะครับถ้าเกิดทนได้ก็ถือทนไปก่อนอีกสักหนึ่งเฮือกนะครับแล้วก็กรอบราคา 1,795 จนถึง 1,800 เหรียญครับซึ่งเป็นกรอบที่2ที่ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะมีแรงดีดขึ้นไปอีกหนึ่งเฮือกนะครับ ก็ ตอนเนี้ย ไอ้กรอบ2กรอบที่ผมบอกเนี่ยนะครับ นักลงทุนทองคำเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองแล้วแหละว่าเงินในพอร์ตของท่านเนี่ยเพียงพอไหมท่านจำเป็นต้องเปิดซื้อ buy เพื่อ hedging port ไหมนะครับหรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับไม่สามารถเติมเงินได้จะตัดขาดทุนฝั่ง sell ออกไปบางส่วนไหมนะครับอันเนี้ยท่านต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าผมคำนวณตัวเลขออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับต้องตัดสินใจเองว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนทองคำต้องรู้นะครับก็คือว่าจุดสับขาหลอก หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมันรออยู่ที่ราคา 1,710 เหรียญนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,690 เหรียญนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาณตอนนี้นะครับก็ ถือว่ายังห่างไกลกันเยอะพอสมควรนะครับ กรอบราคาทองคำนะครับในอาทิตย์หน้านะก็จะวิ่งอยู่ที่กรอบราคา 1,750 จนถึง 1,785 เหรียญนะครับเป้าหมายกำไรสูงสุดที่คำนวณได้นะครับจะอยู่ที่ราคา 1,800 จนถึง 1,805 เหรียญแล้วก็เป้าหมายกำไรต่ำสุดที่คำนวณได้ครับจะอยู่ที่ราคา 1,720 จนถึง 1,725 เหรียญนะครับ โอเคจบภาพรวมนะครับทีนี้เรามาดูการซื้อขายรายย่อยกันบ้างว่าเราจะมีจุดไหนเข้าซื้อขายกันได้บ้างนะครับ ในส่วนของท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกเลยนะครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับรอที่ราคา 1,770 เหรียญนะทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1,776 จนถึง 1,778 เหรียญ ไม้ที่2ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา 1,776 ครับทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1,781 จนถึง 1,783 เหรียญ ไม้ที่3ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,783 เหรียญนะครับทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรราคา 1,788 จนถึง 1,790 เหรียญ ไม้ที่4ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,788 เหรียญนะครับทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1,794 จนถึง 1,796 เหรียญแล้วก็ไม้ที่5ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,794 ครับทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1,800 จนถึง 1,803 เหรียญนะครับ สำหรับใครรอซื้อของถูกนะครับให้รอราคาทองคำครับย่อตัวลงมาก่อนนะมารอดักซื้อนะครับหรือว่าตั้ง buy limit รอนะครับที่ราคา 1,753 1,742 1,731 แล้วก็ 1,723 เหรียญนะครับทั้ง 4 จุดนี้นะครับจะเป็นจุดเด้ง rebound นะครับสามารถเข้าซื้อ buy ทำกำไรสั้นๆได้ ในส่วนของท่านที่ต้องการเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อต้องการเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวตอนนี้นะเล่นตามแผนนี้ครับ ไม้แรกครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,761 เหรียญนะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,753 จนถึง 1,755 ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,753 นะครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดไม้ที่ราคา 1,745 จนถึง 1,747 เหรียญ ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,747 นะครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกันไปที่ราคา 1,740 จนถึง 1,742 เหรียญ ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,741 นะครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกันไปที่ราคา 1,733 จนถึง 1,735 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,735 ครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกันไปที่ราคา 1,727 จนถึง 1,729 เหรียญนะครับ ใครรอดักเปิดขาย sell ในที่สูงๆนะครับ ก็ให้ไปตั้ง sell limit รอนะครับ ไปดักรอขาย sell เนี่ยที่ราคา 1,777 1,787 1,797 เหรียญนะครับ ทั้ง 3 จุดนี้จะเป็นจุดย่อตัวลงนะครับ สามารถทำกำไรสั้นๆได้เช่นเดียวกัน โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ก็คงมีแค่นี้ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยนะ โดยส่วนตัวผมแล้วครับ ก็ต้องมองว่าในเมื่อทองคำเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นทั้งระยะกลางบวกยาวแบบนี้นะครับ ก็คงต้องรอให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยเปิดซื้อ buy เข้าไปนะครับ ตราบใดนะครับที่ราคาทองคำนะครับ ยังหลุดต่ำกว่า 1,730 เหรียญไม่ได้นะครับ อาจารย์เติ้งยังมองว่าทองคำยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา 1,730 เหรียญลงมาได้ ไอ้เจ้า 1730 นี่นะครับ มันจะเป็นจุดสตาร์ทของการทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางในรอบแรกนะครับ ซึ่งต้องมาดูกันว่ามันจะสามารถที่จะหลุดต่ำกว่า 1730 ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อให้หลุดต่ำกว่า 1,730 เหรียญลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังยืนเหนือ 1,710 เหรียญได้อยู่เนี่ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวทองคำมันก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค จบ ทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างนะครับ ผมขอสรุปแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำแท่งออนไลน์นะครับ ยังยืนเหนือราคา 29,800 บาทได้อยู่นะครับ แนวโน้มทองคำครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับราคาทองคำครับยังสามารถขึ้นต่อเนี่ยทำกำไรได้ถึง ราคา 30,400 จนถึง 30,450 บาทต่อบาททองนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะขึ้นไปถึงราคา 30,600 จนถึง 30,700 บาทต่อบาททองนะครับนั่นก็แปลว่าไอ้ด่าน 29,800 บาทเนี่ยนะครับมันเป็นด่านที่บอกให้รู้ว่าถ้าหลุดลงมาได้ทองคำถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเข้าซื้อ buy นะครับเมื่อราคาทองคำครับย่อตัวลงมานะก็อยู่ที่ 30,000 ถ้วน 29,800 แล้วก็ 29,600 บาทนะครับทั้ง 3 จุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound นะสามารถทยอยซื้อเก็บได้นะครับแต่ถ้าเกิด ราคาทองคำครับมันสามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยทะลุ 30,300 บาทขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับรอปิดกำไรที่ราคา 30,400 จนถึง 30,450 บาทได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับเพื่อลุ้นให้ทองคำลงมานะรอให้ราคาทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่า 30,100 บาทต่อบาททองให้ได้ก่อนนะครับค่อยเปิดขาย sell ลงมานะแล้วก็มารอปิดทำกำไรเนี่ยที่ 29,950 จนถึง 30,000 บาทถ้วนนะครับแล้วถ้าเกิดราคาทองคำครับมันยังหลุดลงต่อนะหลุดต่ำกว่า 29,950 บาทลงไปได้นะครับเปิดขาย sell ตามไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ 29,750 จนถึง 29,800 บาทต่อบาททองนะครับแล้วถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถหลุดต่ำกว่า 29,800 บาทลงไปได้ด้วยนะครับผมบอกแล้วว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับสามารถเปิดขาย sell ได้ตามไปอีกนะครับแล้วก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยที่ประมาณสัก 29,600 จนถึง 29,700 บาทต่อบาททองได้นะครับซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับก็มองว่าถ้ามันจะปรับตัวลงจริงก็น่าจะมาจบอยู่ที่ 29,600 จนถึง 29,700 บาทต่อบาททองนะครับ โอเคจบแล้วนะครับสำหรับทั้งทองคำ Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าต้องการจะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาถามก็ได้นะครับวันนี้คงมีแค่นี้ครับพบกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจไม่วันพุธก็วันพฤหัสนะครับสวัสดีครับ